สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพามาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสององค์สองร้อยบาทจะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าของน้องแล้วนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องนะคะ โทรศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ดหรือจะแอดไลน์มาก็ที่เบอร์เดียวกันเลยนะพี่นะ เรามาเริ่มเป็นที่รายการที่หนึ่งกันเลยเนาะพี่เนาะน้องหายไปหลายวันเลย นี่รายการที่หนึ่งเป็นหลวงหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะพี่นะรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สอง เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะวันนี้จะได้ชุดเหรียญมานะพี่นะ นี่รายการที่สองนะคะ นี่เลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สามรายการที่สามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อผางรายการที่สามนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะพี่นะรายการที่สี่จะเป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นนะพี่นะ นี่เป็นเนื้อเลสซิ่งนะพี่นะ นี่ วัดบางผา นี่เลย เสือหลวงพ่อเปิ่นนะพี่นะรายการที่สี่นะรูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยเนาะพี่เนาะรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าจะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นเสือหลวงพ่อปานนะพี่นะนี่ เนื้อเรซซิ่งเหมือนกันนะพี่นะ แต่สวยนะพี่นะนี่เลย อันนี้ของอ่าหลวงพ่อปานนะพี่นะรายการที่ ห้านะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่หกรายการที่หกจะเป็นหลวงปู่ทวด นี่นะ แต่จะเป็นเอ่ออะไรนะหลวงปู่อะไรปลุกเสกหลวงปู่ดูหรือเปล่านี่แหละนะพี่นะ ถ้าผิดถูกยังไงน้องขออภัยนะพี่นะ นี่แหละ รายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดรายการที่เจ็ดจะเป็นหลวงพ่อคูณนะพี่นะพี่นะรายการที่เจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ ราคาดีราคาเดิมเนาะพี่เนาะรายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสององค์สองร้อยบาทจะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ รูปภาพไม่ชัดแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยเนาะต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อจาดรายการที่แปด ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่นะนี่รายการที่เก้าเหรียญหลวงพ่อเกษมนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สิบรายการที่สิบจะเป็นเหรียญเอ่อหลวงปู่ทิมนะพี่นะรายการที่สิบเหรียญหลวงปู่ทิม นี่นะคะ รายการที่สิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่สิบเอ็ด นาคปกหลวงปู่ทิม วันนี้น้องไปไวอยู่นะพี่นะ น้องมาสายแล้วก็น้องก็หายไปหลายวันเลย ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นหลวงพ่อพัดนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อพัด <coughs> รายการที่สิบสอง นี่นะคะรายการที่สิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามจะเป็นพระแก้วนะพี่นะพระแก้วนะ นี่ สองห้าสองห้านะพี่นะนี่พระแก้ว รายการที่สิบสาม ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่จะเป็นเอ่อเหรียญยี่ห้าศตวรรษนะพี่นะ นี่เลยรายการที่ สิบสี่ต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่เหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่สิบห้า ด้านหลังจะเป็นเอ่อ หลวงพ่อคำบุนะพี่นะนี่ หลวงปู่ทวดด้านหน้าด้านหลังจะเป็นแบบหลวงพ่อคำบุเนาะแบบนี้รายการที่สิบห้านะพี่เนาะ ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกนี่จะเป็น เหรียญหลวงพ่อหวันนะพี่นะวันนี้น้องได้มาประมาณสี่เหรียญ เหรียญหลวงพ่อหวัน นี่อายุวัฒนะแปดสิบหก มีโค้ดนะพี่สองหกห้าห้านะพี่นะอันนี้นะ รายการนี้รายการที่ สิบหกนะคะนี่ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด เหมือนกันเลยนะพี่นะนี่เหมือนกันเลย น่าจะเก็บมาเก็บไว้ แต่นี้จะเป็นห้าเจ็ดสามสามนะพี่นะนี่น้องได้บ้านเดียวมาเลยนะ หลวงพ่อวัน รายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปด นี่ เนื้อเดียวกันนะพี่นะนี่ เอ๊ะเหรียญนี้ไม่มีโค้ดหรอเหรียญนี้ไม่ต่อโค้ดหรอพี่นี่ แบบนี้นะ นี่รายการที่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้าจะเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่ เอยอ่าเออเหรียญหลวงพ่อเงินด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ รายการที่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบ อีกหนึ่งเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเงินวันนี้น้องได้มาสองเหรียญ นี่ พร้อมเลี่ยม นี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อวันอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะนี่ รุ่นเดียวกันเลย นี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่นะ นี่ อีกหนึ่งเหรียญ เหรียญหลวงพ่อจาดอีกหนึ่งเหรียญรายการที่ยี่สิบสองนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่ เหรียญสวยๆอย่างนี้เลยพร้อมเลี่ยมกันน้ำมาให้แล้วนะพี่นะ นี่ เหมือนแกะออกเลี่ยมใช้แล้วแกะออกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะ นี่ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่จะเป็นขุนแผนนะพี่นะ ขุนแผนแบบนี้ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่นะ อันนี้มีตะกรุดหนึ่งดอกด้านหลังนะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านี่จะเป็นเอ่อขุนแผนหลวงพ่อพัดนะพี่นะ อันนี้ขุนแผนหลวงพ่อพัดนะ นี่ ด้านหลังจะเป็นนาคปกแบบนี้ ขุนแผนหลวงพ่อพัดรายการที่ ยี่สิบห้า นี่นะพี่นะ รายการที่ยี่สิบห้านะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกจะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ รายการที่ยี่สิบหกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเอ่อหลวงพ่อโตนะพี่นะ นี่ หลวงพ่อโตรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเคลือบแบบนี้นะพี่นะ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจะเป็นหลวงพ่อสุธรนะพี่นะ นี่หลวงพ่อสุธรรายการที่ยี่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รายการที่ยี่สิบแปดนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าจะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เลย รายการที่ยี่สิบเก้าเนาะ ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้รายการที่สามสิบนะพี่นะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดรายการที่สามสิบ รูปหล่อหลวงพ่อทวดแบบนี้นะ นี่นะพี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ